อ่ะก็ฝากไปด้วยนะสำหรับเรื่องไดสตาร์ทนะก็แนะนำว่าอย่าพยายามไปลุย อย่าไปลุยน้ำบ่อยๆนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่น้ำมันจะเข้าไปด้านในแล้วทำให้ตัว automatic ไดสตาร์ทเสียเองหรือว่าตัวไดสตาร์ทตัวมอเตอร์เองเสียไหม้ได้เลยนะฮะก็พยายามหลีกเลี่ยงการที่จะขับไปขับรถลุยน้ำบ่อยๆนะหรือน้ำที่น้ำท่วมขัง นะพยายามหลีกเลี่ยงก็จะเป็นการช่วย save ในเรื่องของเจ้าตัว automatic ไดสตาร์ทหรือตัวไดสตาร์ทเนี่ยให้มันพังช้าลงนั่นเองนะฮะ นะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะก็มัน มันดูแลนะมันดูแลมันเฝ้าระวังกันด้วยนะครับผมอ่าไม่พยายามไปลุยน้ำบ่อยกับไอตัวท่อไอดีตัวบนที่มันรั่วแล้วมันจะมีน้ำมันเครื่องมันหยดลงไปมันสามารถหยดไปโดนเจ้าตัวไดสตาร์ทนี้ได้ก็เป็นเหตุให้ตัวไดสตาร์ทพังได้เช่นกันนะถ้าตรวจสอบตรวจพบแล้วว่ามันมีคราบน้ำมันอยู่ด้านข้างนะตรงท่อไอดีที่มันหยดลงไปที่ตัวไดสตาร์ทก็รีบให้ทำการแก้ไขเปลี่ยน นะฮะเปลี่ยนเจ้าตัวท่อไอดีแล้วก็ฉีดล้างความสะอาดให้เรียบร้อยนะจะได้ไม่ต้องเสียเงินในการที่จะต้องเปลี่ยนตัวไดสตาร์ทตัวใหม่เลยนะครับผมนะฮะ ก็ ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะอย่าลืมกดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงนะการบำรุงรักษารถยนต์ Ford Ranger แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะทั้งเครื่อง สองจุดศูนย์ เครื่อง สองจุดสอง แล้วก็เครื่อง สามจุดสอง นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ